เอาล่ะพี่ซีดเบเกตตอนนี้เราก็กลับกันมาอีกแล้วนะสำหรับรายการ OPZ TV แล้วก็มาอยู่กันในDiscord ของเรานะก็เข้าสู่ช่วงกูไม่มีคลิปจะลงกันอีกแล้ว แล้วก็วันนี้ก็แน่นอนว่า Discord เขาปรับเปลี่ยนพื้นหลังได้ด้วยนะ เห็นไหม
ใช่
ดูน่ารักดีไหมเห็นไหมกูอยู่
อืม
กลางทะเลเลยทะเลโปรแกรมเฟซเฮ้ยเบเกตไรเวอร์พังเหรอ
แต่ว่าพัง
แล้วพี่อะไม่ทำเหรอ
ทำไม่เป็นอ่ะทำไงอ่ะ
พวก low technology
<laughs>
ไอ้เหี้ยมึงไว้ทรงผมทรงทำอุปกรณ์เหรอเพื่อนวันนี้ไม่มีอะไรแล้วครับวันนี้นี่เดี๋ยวจะมาคุยกันเรื่องถึงจริงๆแล้วพวกเราก็จริงๆเราไม่ใช่คนกรุงเทพใช่ไหมพี่
ใช่
เราไม่ใช่คนกรุงเทพเลยนะครับอยากจะบอกว่ากรุงเทพนี่เป็นเขาเรียกว่าเป็นบ้านหลังที่สองนะเดี๋ยวขอเปลี่ยนพื้นหลังมันมึงรู้สึกพื้นหลังนี่มันอย่างนี้ก็ได้อะอย่างนี้ก็ได้จะได้หวังๆไปก็อยากจะบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย พวกเราเนี่ยย้ายขึ้นมาอยู่กรุงเทพนี่กูอยู่กรุงเทพได้ประมาณถ้าสิ้นปีนี้กูอยู่4 ปีแล้วมึงรู้ป่ะ
โคตรนาน
กูนี่สามละ
สด มึง3แล้วใช่ไหม
สามละ
แต่ว่ามึงกำลังจะกลับไปโคราชเลยใช่ไหม
ใช่
ถ้าเป็นมึงถึงอยากกลับไปโคราช
ก็ไม่เป็นห่วงอ่ะมีแต่คนอยากให้กลับทั้งนั้นเลยทางครอบครัวใช่
จริงเหรอ ทำไมอ่ะ
ตอนนะ ไม่รู้ว่าเรามาอยู่คนเดียวแล้วเราไม่ค่อยได้กลับมันติดโควิดติดอะไรด้วยแหละปกติกลับตลอดไง
แล้วมึงคิดว่ากลับไปที่นู่นกับที่นี่อยู่ที่นี่อะไรดีกว่า
ที่บ้านเหรอมั้ง
เหรอ
เออมันคงไปไหนมาไหนง่ายอ่ะ
จริงๆอยากจะบอกว่าน้องๆบางคนนะบางคนไม่เคยขึ้นกรุงเทพมาเว้ยแล้วแบบว่าทำเราเรียนอยู่ต่างจังหวัดใช่ไหม พอเรียนอยู่ต่างจังหวัดแล้วทีนี้แบบว่าใฝ่ฝันว่ากูแม่งอยากจะขึ้นไปอยู่กรุงเทพอะไรแบบเนี้ยคืออยากจะบอกว่ากรุงเทพอะตอนกูมาแรกๆนะตอนกูมาครั้งแรกเลยเว้ยกูโดนโกงค่ารถตู้แท็กซี่ไอพี่มึงได้
เออเหมือนกันเหมือนกันตอนมา
อ๋อ
เออเหมาไหมอะเหมาไหม 500เหมา
ไม่ต่างกันเลย
ไม่
ไหม500
<laughs> บอกไม่500ไอตอนนั้นเราคิดว่าไอ้เหี้ยมันเป็นราคาปกติเว้ย กูคิดว่า
เออแล้วเพราะว่าอยู่โคราชเนี่ยไม่มีแท็กซี่ขึ้นไม่มีเลยไม่มีเลย
ใช่ใช่กูของกูเป็นรถตุ๊กๆที่กูเคยเล่าแล้วสุราษฎร์มันจะมีแค่รถตุ๊กๆเว้ยแล้วทีเนี้ยกูนึกว่าไอ้เหี้ย500โอเคได้500ก็ได้ไอ้เหี้ยมาบอก500ได้แม่งยิ้มเลยไอ้เหี้ยเข้าไปถึงยิ้มแบบมีเลสในมากคือมันเป็นเรื่องที่ปกติมากแล้วแบบเวลามึงไปลงเขาเรียกอะไรนะไปลงตรงนั้นน่ะ
เออ
BTS จตุจักรอะ
อ่ะ
BTS จตุจักรอะแล้วมึงจะขึ้นรถอะตรงนั้นอะคือถ้ามึงไม่เป็นงานแล้วมึงเป็นคนที่แบบเพิ่งมาจากต่างจังหวัดนะมึงเดินโดนเดินมาละ
อาจจะจาก
ไปไหนไปไหนไปไหนมานี่มานี่ไปไหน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 รถไปไหนไปไหนไปไหนมานี่มานี่มานี่คือแบบกูไม่ได้พูดเลยไอ้เหี้ยกูพูดไม่ได้แบบ ไปนั่นนะพี่
<laughs> ไปนั่นไปนั่น
ไปตรงนั้นนะพี่ไปตรงนั้นนะ ไอตอนไปนั่นกับเบเกตก็เหมือนกันไอพาเบเกตไปพัทยาไปเกาะล้านด้วย
อืม
พาพัทยาเกาะล้านไอเบเกตเดินไปกับกูไอ้เหี้ยอยู่ๆก็บอกว่าสปีดโบ๊ทเหรอสปีดโบ๊ทเหรอมาขึ้นมาขึ้นมาเลยไอ้กูเพิ่งมาถึงมึงจะให้กูไปเล่นสปีดโบ๊ทเลยไอ้เหี้ยมึงบ้าวะคือจริงๆอะอยากจะบอกน้องๆนะครับที่ทุกคนที่ขึ้นมานะครับถ้าขึ้นมากรุงเทพแล้วเนี่ยพยายาม เขาเรียกว่าพยายามต้องตีมันต้องสู้คนหน่อยนะคือมันเป็น
ต้องปฏิเสธได้เป็นด้วย
ใช่ต้องปฏิเสธได้เป็นถูกต้องต้องปฏิเสธได้เป็นเพราะว่าคุณจะเจอกับสังคมที่แบบว่าเดินเข้ามาแล้วก็ยัดเยียดให้มึงเลยเว้ยคือถ้ามึงใจอ่อนอะมึงโดนแน่จริง
ใช่ใช่ เออ อืม
ถ้ามึงใจอ่อนมึงโดนแน่อย่างเช่นในพวกนั้นเหมือนกันในพวกที่มาขายลูกอมหรืออะไรแบบบังคับให้เราซื้อ นี่พี่ซื้อผมหน่อยพี่ซื้อผมหน่อยแล้วก็เอามือกูไปแปะนะ5 บาท5 บาท
<laughs>
5 บาทกูไม่โยนเลยเนี่ย กูโยนเลยกูปล่อยเลยกูปล่อยมือเลยแต่กูรู้สึกมันไอคนที่ให้กูมันก็ไม่รู้สึกผิดอะไรมันเหมือนมันทำมาเยอะมากอ่ะ
เออ
แต่กูก็เข้าใจมันเป็นการก็คนเรามันต้องเอาชีวิตรอดนะแต่ก็ต้องบอกนะครับน้องๆขึ้นทุกคนที่ขึ้นกรุงเทพมาก็พยายามปฏิเสธตัวเองให้เป็นแล้วก็อีที่งงที่สุดเลยเว้ยงงที่สุดในชีวิตคือการขึ้น BTS ครั้งแรกไอ้เหี้ยกูงงมาก
ใช่ใช่งงงงเลย
กูก็งงเลยกูมาลงครั้งแรกก็คือ BTS ไอ้ BTS จตุจักร และทีเนี้ยที่กูจะต้องไปก็คือสยามพารากอนกูก็เลยไปดู BTS ไปสยามพารากอน ขึ้นทางไหน
<laughs>
<laughs> กูต้องขึ้นทางไหนแล้วเราต้องซื้อตั๋วยังไงแล้วโหมันมีคนต่อแถวยาวเหยียดเลยเว้ยซึ่งไอ้เหี้ยมึงเข้าใจป่ะคนบางคนเวลาขึ้นมากรุงเทพปุ๊บอะคือเขาเป็นคนที่พูดไม่ค่อยเก่งเว้ย
อืมเข้าใจเข้าใจ
มันเข้าใจเป็นคนแบบอายเข้าใจป่ะแบบ คือไม่กล้าออกสังคมอะแล้วแบบแม่งจะไม่รู้จะทำยังไงดีไอ้เหี้ยไม่รู้แบบกูต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนนะกูแบบไอ้เหี้ยมึงก็รู้ว่าไอ้เหี้ยการขนส่งบ้านเรามันนะมันยังขนาดไหนอะมันขนาดไหน
อืม เออ
ใช่
กูต้องขึ้นตรงไหนก่อนประมาณนั้นอะแล้วแบบโอเคถ้าคนที่ไม่ขึ้น BTS อะแล้วไม่งงที่สุดเลยนะงงมากๆก็คือไอ้เหี้ยขึ้นรถเมล์เว้ย
อืม
ขึ้นรถเมล์นี่ตัวดีเลยปัจจุบันกูยังไม่รู้เลยเส้นทางรถเมล์ไปทางไหนบ้างอยู่ๆอะให้มึงไปสมมติมึงมากรุงเทพวันแรกแล้วนะ
ไม่รู้ว่าไปยังไง
มึงไปขึ้นรถเมล์จากจตุจักรแล้วมึงต้องต่อรถสายไหนสายไหนสายไหนเพื่อแม่งมาให้ถึงบ้านกูอะงงนะเว้ยต้องไปขึ้นแท็กซี่งงมากเลยกูจะบอกไว้ว่าค่าแท็กซี่บ้านเรานี่แพงนะไม่ถูกนะไม่ถูกนะแพงมากคิดสภาพทำงานวันหนึ่งได้280
เออ แพงแพงแพง
บาทเว้ยไม่ถึง300ไม่ถึงค่าแรงขั้นต่ำถ้าเกิดว่ากูต้องไปทำงานที่จตุจักรใช่ป่ะถ้ากูขึ้นแก๊ปไปเว้ย กูเรียกแก๊ปเลยยังรู้เลยเรียกแก๊ปไปกูไปถึงนู่นเกือบ150
<laughs>
บาทเลยเว้ย
เออ
และขากลับก็ขึ้นแท็กซี่อีกประมาณ100 กว่าบาทรวมกันไปกลับก็เกือบทะลุ300แล้วจบและค่าแรงขั้นต่ำกูสลายหายไปแล้ว
<laughs>
หายไปกับการเดินทางเลยคือแม่งก็นะครับใครที่อยากจะขึ้นมาเขาเรียกว่าทำงานกรุงเทพหรือมาเรียนที่นี่ก็ต้องทำการบ้านกันดีๆหน่อยนะทำการบ้านให้มากๆว่าตัวเองอยู่ตรงไหนเรียนจะเรียนตรงไหนแล้วก็
ใช่ใช่
เสียงเหี้ย
ได้ยินไหม ประกาศขายเสียง
เสียงเหี้ยนี่นะก็นั่นแหละนะครับถ้าใครที่อยากจะขึ้นมาเรียนที่นี่ก็ควรจะไอ้นี่ควรจะรู้ว่าตัวเองเรียนตรงไหนใช่ป่ะสมมติว่าเรียนอยู่ที่เราจะเรียนอยู่สักมหาลัยสักที่หนึ่งอะเราก็เลือกจุดพักให้มันใกล้กับมหาลัยนั้นเข้าใจป่ะไม่ใช่ว่ามึงเรียนตรงนี้แต่มึงไปพักตามเพื่อนอีกที่หนึ่งแล้วต้องเดินทางไกลมากอย่างเงี้ยคือใครสะดวกก็โอเคแต่ถ้าใครไม่สะดวกคือต้องวางแผนให้ดีๆในการขึ้นกรุงเทพอะจริงๆกรุงเทพอะถ้ารู้เรื่องอะมันเป็นเมืองที่น่าอยู่เว้ยแต่ถ้าแบบว่า
ได้
ไม่ค่อยกล้าพูดไม่ค่อยกล้าอะไรมันจะเป็นเมืองฝันร้ายเชื่อกูไหม
เออ
จริงจะเป็นเมืองฝันร้ายมากโดยเฉพาะแบบว่าเราไม่ค่อยมีเงินมีทุนอะไรอย่างเงี้ยแล้วไปกรุงเทพเนี่ยโอ้โหแม่งเหมือนฝันร้ายมันไม่เหมือนตามบ้านเราสุราษฎร์ธานีบ้านกูอะที่ไปไหนก็เจอหน้าเดิมๆซ้ำๆอะเข้าใจ
เออ
แม่งรู้หมดอะสุราษฎร์มันไม่ต้องอะไรมันรถเครื่องอันเดียวมันทัวร์ได้ทั่วไงไปหมดอะไอ้เหี้ยเป็น100 กิโลก็ขับได้มันไม่มีแต่ทางตรงไงแต่กลับกันที่กรุงเทพเนี่ยตัวดีเลยและใครที่มีมอเตอร์ไซค์ขึ้นมานะแบบว่าพ่อแม่ซื้อมอเตอร์ไซค์ให้ที่นี่แล้วต้องใช้มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมระวังอย่างเดียวนะระวังเรื่องเส้นทางด่วนนะขับมาเร็วๆโอ้เลี้ยวผิดโอ้ขึ้นทางด่วนไปเลย ขึ้นทางด่วนไม่มีปัญหานะครับทางด่วนห้ามมอเตอร์ไซค์ขึ้นนะครับจำเอาไว้แต่ว่ากูเกมเคยขึ้นไปแล้วนะ
ขี่มอเตอร์ไซค์กันหมดเลยเหรอ
เป็นไงพี่
คือไม่ได้ตั้งใจผิดกฎหมายหรอกคือเราจะเลี้ยวเพื่อที่จะไปอีกที่ไงแต่เจมมันดันตรงไปมันทางเลี้ยวมันนิดเดียวมันเท่าแบบซอกแม่งเท่าหลืบอะมองไม่เห็นด้วยแล้วก็ขึ้นไปทะลุอ้าวไอ้บูมนี่ทางด่วน
อ๋อ <laughs>
เป็นเรื่องเลยโอ้แล้วมึงอะบีมึงมาอยู่ที่นี่นี่เรื่องอินเทอร์เน็ตเป็นไงบ้างแย่ใช่ไหม
โหแย่มากอะ
ใช่แย่มาก
แย่แบบแย่จริงๆเลยใช่
ไม่ถามเบเกตเพราะว่าเบเกตแม่งอยู่ไม่ได้อยู่กรุงเทพเหมือนเรา
<laughs>
ว่าแต่นายมาทำไมวะ
มาเป็นตัวประกอบ
เออก็เคยมาเคยเดินทางกับบูมไง
เบเกตเคยมาใช่เคยมาแต่ว่าเบเกตนี่เวลาจะพาไปเที่ยวนี่คือแบบเบเกตนี่ต้องนัดล่วงหน้าเลยนะ
อ๋อ อืม
ต้องนัดล่วงหน้ากดเยอะมากบ้านเบเกต
กดเยอะกดเยอะเลย กดเยอะเลย
นี่เบเกตนี่จะติดที่บ้านนะครับเพราะว่ายายเป็นห่วงนะคือบ้านเบเกตจะเป็นอะไรธรรมเนียมอย่างหนึ่งเว้ยไอพีไม่ได้ไป
ใช่ เอา
มึงเคยบ้านเบเกตใช่ไหม
พี่ไม่ได้มาพี่ไม่ได้มา
เคย ไปเลย
ถ้าเกิดมึงไปบ้านเบเกตนะแล้วยายเบเกตรู้ว่ามึงเป็นเพื่อนเบเกตนะยายมึงจะเอายายเบเกตจะเอาคุกกี้มาให้มึงเว้ยและเป็นคุกกี้แบบมหาศาลเลยเนี่ย
ประมาณ5 กล่อง
วันนั้นกูไปนั่งกับเบเกตยายเบเกตเอาคุกกี้มาให้เสร็จแล้วเอาสาลี่มาให้กูอีกแล้วก็จะเอาข้าวมาให้ผมพอเลย พอผมไม่กินผมกินไม่ได้ผมอิ่มโอ้แล้วแกก็ยังแถมคุกกี้ไปอีกคือยายเบเกตเนี่ยเป็นคนที่ชอบสะสมคุกกี้มากนะ
ชอบเอาไปให้คนเวลาใครมาบ้าน
แกชอบสะสมอย่างนั้นก็นะคนแก่ดีเห็นแล้วก็มีความสุขแล้วตอนแรกกูบอกกูจะย้ายบ้านไปอยู่กับเบเกตด้วยนะ ได้กินคุกกี้ทุกวัน <laughs> ย้ายไปเมืองคุกกี้แล้วไม่ใช่คุกกี้ธรรมดาแล้วเป็นคุกกี้แบรนด์ด้วยนะมึงอร่อยมาก
โอ้
คุกกี้จากฮ่องกงมาแม่ซื้อมา
เบเกตหลายคนจะไม่รู้นะเบเกตเป็นคนฮ่องกงรู้เปล่ามึงรู้ป่ะพี่
ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งจะรู้เมื่อกี้เพิ่งบอกเออโอ้เมื่อกี้
จริงเหรอมัน มึงรู้ป่ะไอ้เบเกตมันเป็นสัญชาติฮ่องกงนะเว้ยแต่มันมีบัตรประชาชนไทยเว้ย
อ๋อ
มึงรู้ป่ะเนี่ยเดี๋ยวมันต้องกลับฮ่องกงไปต่อวีซ่าเนี่ยเอาที่พูดจริงนะเนี่ยมันไม่ใช่คนไทยเนี่ย
เฮ้ย
นี่คนจีนแท้ๆเลยเนี่ย
เฮ้ย
มึงไอ้เบเกตมึงคอมมิวนิสต์มาวะ ก็เบเกตมันก็ต้องกลับไปฮ่องกงทุกครั้งประมาณ3 ปีใช่ไหมน้อง
ใช่ทุกๆ3 ปีต้องไปครั้งหนึ่ง
3 ปีแล้วมึงไปรอบนี้ไปกี่วัน
เดือนกว่า
ก็เหี้ยเลยไปได้เพราะมันต้องกักตัวใช่ป่ะ
ๆใช่เพราะโควิดกักตัวกักโคตรนานเลยพี่มันกัก21 วันเลย
โอ้โห21 วันแล้วก็รวมทวมธุระรวมกลับรวมหากักตัวไทยอีกวันหนึ่งป่ะวันสองวันไม่รู้แหละนั่นแหละโอ้โหแม่งเป็นเดือนเมื่อกี้ดูดิไปแค่ฮ่องกงเพื่อที่ไปต่อวีซ่าเสียเวลาเดือนหนึ่งอ่ะเมื่อกี้ยัง
ใช่ครับ
เออ
ไงกับเดือนหนึ่งไม่ได้เล่นเกมว่ะแต่ไม่เป็นไรดิเดี๋ยวไอ้เจมหาคอมให้ป่ะ
เห็นพี่เจบอกให้ยืม
มึงไม่ถ่ายพวกคนฮ่องกงไม่ดูว่าเหมือนคนไทยเปล่า
จะเอา
มึงควรจะเดินออกไปถ่ายนะสวัสดีครับวันนี้ผมเบเกตผมอยู่ที่ฮ่องกงวันนี้ผมจะทำอะไรก็ได้วันที่นี่คือ communist land
ที่นั่นคนโอเคก็โอเคไม่โอเคเขาซัดนะเขาไม่ซัดกันเท่าไหร่ตรงนั้นเขาชอบด่ากันด้วยปากมากกว่า
เหรอ
ใช่ถ้าเกิดพี่ไปตลาดที่คนตะโกนด่ากันทุกวันเลยเว้ยตลาดที่ฮ่องกงมันตะโกนแบบจากท้ายตลาดหน้าตลาดสองแม่ค้ามันตะโกนด่า
โอ้
ได้ยินกันทั้งตลาดเลย
บ้านเราก็มีนะแต่บ้านเรามันนะคนไทยเขาไม่ค่อยแบบคือมันตะโกนด่ากันใช่ป่ะว่าแบบมันหัวเสียจริงๆอะนะ
อืม
แต่ที่นั่นก็
ใช่ใช่
คงจะเป็นเรื่องปกติกันนั่นแหละนะส่วนถ้าสุราษฎร์กับนครก็ไม่ค่อยได้ทะเลาะกันเท่าไหร่ส่วนมากก็
เออ
คือมึงต้องเข้าใจว่ามันมีเขาเรียกว่าสุภาษิตก็คือ ประตูมีกลอนคนคอนมีปืนนะเพราะฉะนั้นเขาจะไม่ค่อย ใช้กันนะพวกคำด่าแล้วก็ส่วนมากเขาใช้ของทุ่นแรงมากกว่าแล้วฮ่องกงมึงไปมึงเรื่องกินเป็นไงบ้างวะกินอาหารจีนเลย
ใช่กินอาหารจีนแต่ส่วนใหญ่พ่อเลี้ยงทำให้
พี่
มันต่างกันมากป่าวะรสชาติ
เขาเขาก็ต่างอย่างนี้นะพี่มันบางทีมันจืดก็จืดไปเลยแต่บางทีเครื่องปรุงเยอะก็เยอะไปเลยมันไม่มีแบบกึ่งๆมันไม่ค่อยมีกึ่งก็
เออ กูยังไม่เคยไปต่างประเทศเลยมึงรู้ป่ะ
เหรอ
มึงเคยไปแล้วเนี่ยพี่ไปจีนใช่ไหม
เออเคยไปกับเจมไงไปจีน
กูว่าประเทศแรกที่กูอยากไปนะจริงๆกูสิ่งที่กูอยากจะไปอยู่ที่สุดเลยนะประเทศที่กูอยากไปอยู่กูอยากไปอยู่ออสเตรเลียเว้ย
วีบัตเตอรี่
อืม
กูอยากไปอยู่ออสเตรเลียเพราะว่าไอ้เหี้ยทวีปมันอะแม่งมันเป็นทวีปที่แบบว่ามันมีทุกสภาพอากาศเข้าใจป่ะมันมีตั้งแต่หิมะมันมีตั้งแต่เหมือนสภาพอากาศแบบยุโรปพวกหนาวๆอย่างเงี้ยที่ถ้าไปฝั่งทางซ้ายก็จะเป็นพวกไอ้นี่พวกแบบทะเลทรายเว้ย
น่ะ
โอ้
ถ้าไปมุมตอนเหนือควีนสแลนด์พวกนี้ก็อากาศก็จะเหมือนบ้านเราประมาณนั้นน่ะ มันน่าไปมากเลยแล้วแบบแม่งมึงเข้าใจว่าสรรพสัตว์มันเยอะกูเป็นพวกแบบชอบสัตว์อยู่แล้ว
อ๋อ
ชอบสรรพสัตว์ก็มึง
รักสัตว์ใช่ไหม
มันชอบยิงมากกว่า แล้วมึงอยากอยู่ประเทศอะไรอ่ะ
หัว
ถ้าเกิดมีเงินจริงๆแล้วไม่อยากอยู่ประเทศไทยอยากอยู่ประเทศไหนญี่ปุ่นเหรอโคดิชิวะ
อเมริกามั้งวัยรุ่นอเมริกาไง
โดนยิงตายแล้วพี่ ก็พกปืนกันนะที่นั่นนะเอาพร่ำเบอร์
กองเบอร์ตายแล้ว
ทำไมอยากอยู่อเมริกาได้กินแซนด์วิชเหรอ
ไม่รู้อะดูหนังมาดูหนังเยอะอะไรอะไรก็อเมริกาไปหมดอะ
เนี่ยไปอยู่ที่ฮอลลีวูดเลย
มึงอยากไปอยู่ย่านไหนอะมันมีหลายย่านนะมึงอเมริกา
เออ ใช้หน้าทาวไง
ไอ้เหี้ยไชน่าทาวน์ไชน่าทาวน์ในออสเตรเลียก็มีมันมีหมดอะไชน่าทาวน์อยู่ย่านไหนย่านไชน่าทาวน์ อยู่รัฐดิมันต้องอยู่รัฐไหนฟลอริดาไหม
ทำไมอะ
ของแปลก
ฟลอริดามีแต่ของแปลกนะมึงรู้ป่ะ
อ๋อเหรอ
คือทุกอย่างบนโลกใบเนี้ยเขาว่ากันว่าเรื่องแปลกๆเกิดที่ฟลอริดาไว้รวมทั้ง UFO ด้วย
อ๋อเหรอ
คืออะไรก็เป็นฟลอริดามันเป็นเมืองแห่งความแปลกอ่ะมึงอาจจะไปอยู่มึงอาจจะชอบนะ
เออนี่ทางกูเลยนะ UFO เนี่ยโอ้
แล้วถ้าเกิดว่านับกันถึงเรื่องอาชีพหรืองานเนี่ยที่พวกมึงแบบ คิดว่าทำแล้วแบบคือไม่เห็นแก่ตังค์แบบไอ้เหี้ยกูอยากทำงานนี่มึงอยากทำงานอะไรกันถ้าไม่ต้องคิดเรื่องเงินอ่ะคิดเรื่องความชอบมึงอยากทำงานอะไร
นักบินอวกาศ
ทำไมมึงเป็นเหมือนกูวะ
เออตอนเด็กมันเข้ามาแบบเปล่งประกายมากเลยนะตอนว่าครูถามตอนเด็กกูตอบแต่อย่างนี้อย่างเดียวเลย
กูก็อยากเป็นนักบินอวกาศด้วยกูโคตรอยากเป็นเลยเว้ยกูมีความฝันจริงๆกูเคยศึกษาเรื่องนักบินอวกาศจริงๆด้วย
อืม
กูเคยคิดตั้งแต่ช่วงประมาณสักไอ้เหี้ยประถมจนถึงม.ต้นว่ากูแม่งอยากจะทำยังไงถึงให้กูเข้าเป็นนักบินอวกาศด้วย แต่สุดท้ายมันก็เหลวเป๋วเพราะกูไปเจอโยกังก่อนเข้าใจปะ <laughs> คือกูไปเจอโยกังก่อนโยกังแม่งเลยดับอนาคตนักบินอวกาศกูไอ้เหี้ยกูไม่น่าเจอโยกังเลยถ้าไม่เจอโยกังป่านนี้กูอาจจะทำงานนาซาแล้วก็ได้นะ
แต่พี่อาจจะอยู่สถานีแล้วนะตอนนี้
กูไม่น่าไปเจอโยกังในร้านเกมเลย เกมแม่งทำลายชีวิตคนเลยวันนี้ก็ไม่มีอะไรนะมาพูดคุยกันก็โอ้หาเรื่องได้ หลายสิบนาทีแล้วเนี่ย ดีจริงเลยก็โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วครับนะสำหรับใครที่อยากจะ มาเล่าเรื่องตัวเองอยากจะขึ้นกรุงเทพหรือยังไงเนี่ยหรือมีเรื่องอะไรอยากจะบอกเนี่ยก็สามารถพิมพ์กันได้ใต้คอมเมนต์ได้นะก็ใครที่อยากจะระบายอยากจะอะไรก็มาลองพิมพ์กันดูนะถ้าว่าเกิดว่ามันคับข้องใจนะคือยุคนี้นะต้องเข้าใจนะช่วงนี้มันลำบากกันหมดนะ ถ้าใครมีอะไรครับข้องใจก็สามารถมาระบายกันได้นะครับนะอย่าเก็บเอาไว้คนเดียวนะครับคนเรามันต้องมีการระบายกันบ้างนะจะได้แบบว่าไม่ต้องเครียดกันมากนะครับก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับขอบคุณที่มาฟังเราบ่นมากๆครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับไว้เจอคลิปหน้าขอบคุณมากๆครับบ๊ายบายครับขอบคุณที่เข้ามาฟังครับไร้สาระมากเลยไม่มีอะไรแล้วไปแล้ว
บ๊ายบาย